ขอยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยด้วยความยินดียิ่ง การประเมินความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย นายธีรพงศ์สายคำครูวิชาเอกวิทยาศาสตร์โรงเรียนบ้านหนองตม ประวัติส่วนตัว นายธีรพงศ์สายคำ เกิดวันเสาร์ที่สอง เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุ สามสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่ หมู่ที่ สี่ ตำบลน้ำรัด อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จบจากโรงเรียนบ้านหนองน้ำรัดพรหมาประชาสงเคราะห์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จบจากโรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม ระดับปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ คณะครุศาสตร์วิชาเอกวิทยาศาสตร์ ประวัติการทำงานที่เกี่ยวกับด้านการสอนที่ผ่านมา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นครูฝึกสอนอยู่โรงเรียนแม่จริมจังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นครูฝึกสอน หนึ่ง ปีอยู่โรงเรียนม่วงไข่พิทยาคมจังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นครูอัตราจ้างวิชาเอกวิทยาศาสตร์ อยู่โรงเรียนบ้านวังหลวง วังมาประชาสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่งระยะเวลา สาม เดือน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นพนักงานราชการอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลร้องกวางจังหวัดแพร่วิชาเอกวิทยาศาสตร์ กระทรวงมหาดไทยสังกัดเทศบาลตำบลร้องกวาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านหนองตมตำบลวังลึก อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัยสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง ผลงานที่ภาคภูมิใจในวิชาชีพครูที่เคยทำมา รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ครูผู้สอนนักเรียนการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับประเทศครั้งที่ สิบเอ็ด ณ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด
ต่อไปค่ะเป็นรางวัลชนะเลิศประเภทโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ขอแสดงความยินดีกับเทศบาลตำบลร้องกวางจังหวัดแพร่ค่ะ เชิญตัวแทนรับรางวัลด้านบนเวทีได้เลยนะคะ ค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับประเทศ ครูผู้สอนนักเรียนการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศครั้งที่ สิบสอง ณ เทศบาลเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ผลงานระดับภาคเหนือที่ภาคภูมิใจ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ งานการแข่งขันทักษะทางวิชาการภาคเหนือครั้งที่ สิบเจ็ด ณ เทศบาลนครเชียงรายจังหวัดเชียงราย และได้เป็นตัวแทนของภาคเหนือไปแข่งระดับประเทศณ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ งานการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคเหนือครั้งที่ สิบแปด ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และได้เป็นตัวแทนของภาคเหนือไปแข่งขันระดับประเทศ ณ เทศบาลเมืองทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึก สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพรถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจนได้เวลาเห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้าต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้โหยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนายังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา